สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับช่องมนตราพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์มาแนะนำนะคะ มีเคล็ดลับแนะนำในการ ที่พระเสาร์ย้ายครั้งนี้นะคะ พระเสาร์ย้ายราศีครั้งนี้นะคะ ก็จะส่งผลดีนะคะสำหรับชาวราศีดังต่อไปนี้นะคะ สามราศีนี้นะคะ ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจดูแล้วก็ เอาวิธีการเสี่ยงโชคนี้ไปเสี่ยงโชคเพื่อที่จะได้รับทรัพย์จากพระเสาร์ย้าย ราศีในครั้งนี้นะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ต่อไปเป็นเทคนิคการเสี่ยงโชคของคนเกิดราศีกรกฎนะคะ คนเกิดราศีกรกฎจะมีโชคทางไหนนะคะ เทคนิคการเสี่ยงโชคของคุณคุณจะใช้เกณฑ์แบบไหน ช่วงนี้พระเสาร์ย้ายนะคะ ท่านจะคายทรัพย์ ใครมีความเชื่อที่ดี ก็ได้ไปทุกสิ่งทุกอย่างอาศัยความเชื่อค่ะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ นะคะ ชีวิตคุณก็จะดีขึ้น เดี๋ยวไปดูวิธีเสี่ยงโชค เทคนิคการเสี่ยงโชค การหาโชคของคนราศีกรกฎกันค่ะ สำหรับคนเกิดราศีกรกฎนะคะ เทคนิคการเสี่ยงโชคของคุณก็คือ คุณควร เสี่ยงโชค คนที่จะให้โชคคุณได้คือคนที่ อายุน้อยน้อยนะคะ อายุน้อยหรือเป็นพวกที่ มีความ ทุกข์ใจ นะคะ คนที่ขาดที่พึ่ง คนที่เป็นลูกกำพร้าอะไรอย่างนี้นะ จะให้โชคคุณกับคนเกิดราศีกรกฎนะคะ พวกที่เป็นคนไกลบ้านคนพัดถิ่นพัดฐานนะคะ ก็จะให้โชคคุณ แล้วก็ดูว่าคุณจะหา เลขที่ไหนมาเสี่ยงโชค โอ้ย เอา คุณจะหาเลขจากไหนมาเสี่ยงโชคนะคะ คุณคนเกิดราศีกรกฎถึงจะมีถึงจะทำให้คุณโชคดี คุณจะมีโชคจากคนอายุน้อย คนอายุน้อยน้อย หรือคนลูกกำพร้าคนที่มีความทุกข์เนี่ย ที่มาพึ่งพิงคุณเนี่ย เขาจะให้โชคคุณนะคะ คืออย่างน้อยคนที่อ่อนด้อยกว่าคุณน่ะ คนที่มีฐานะต่ำต้อยนะคะ หรือว่าคนที่ต้องพึ่งพาอาศัยคุณนั่นแหละ เขาจะเป็นคนให้โชคคุณ คุณอาจจะซื้ออายุเขาก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งโชคของคุณนะ ถ้าคุณเกิดเห็น ไฟไหม้บ้านหรือข่าวไฟไหม้หรือว่าบ้านที่คุณเคยเห็นเคยรู้จักมีไฟไหม้ให้คุณเอาบ้านเลขที่นั้นนะ ไปเสี่ยงโชค นะคะไม่ทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจงวงจรเนี่ยคุณเอามาเสี่ยงโชคได้นะคะ ตึกเก่าไฟไหม้บ้านเก่าไฟไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรอาจจะไหม้จนเป็นเถ้าถ่านหรือว่าอาจจะไหม้แล้วเหลือซากเหลือตออะไรอย่างเงี้ยก็นั่นเนี่ยเอาเลขของอาคารบ้านหลังนั้นที่คุณเคยพบเจอนะคะที่เคยที่คุณรู้จักอะค่ะ เอามาเสี่ยงโชคดูนะคะแล้วคุณคนอายุน้อยจะให้โชคคุณนี่คือเทคนิคการเสี่ยงโชคของคนเกิดราศีกรกฎนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะก็ลองลองดูซื้อติดติดไว้นะคะเผื่อมีโอกาสจะได้โชคใหญ่แต่ถ้าได้โชคใหญ่ก็อย่าลืมผู้ทำนายนะจ๊ะก็เดี๋ยวไปดูราศีอื่นกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเสี่ยงโชคของคนเกิดราศี สิงห์นะจ๊ะ ก็ดูว่า คนราศีสิงห์เนี่ยควรจะใช้ เกณฑ์อะไรในการเสี่ยงโชคใช้เคล็ดอะไรนะคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องโชคลาภเรื่องดวงเนี่ยค่ะ คุณก็ลองดูนะคะ ถ้าคุณเชื่อแต่คุณยังไม่อยากลองก็ ไม่เป็นไรดูไว้เพื่อความบันเทิง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคนเกิดราศีสิงห์นะคะมีเทคนิคการเสี่ยงโชคอย่างไรในช่วงที่พระเสาร์ย้ายเนี่ยท่านจะคายทรัพย์นะจ๊ะให้กับคนที่เชื่อและศรัทธาท่านก็ งวดวันที่สิบหกมีนานี้นะคะคุณก็ลองดูแล้วกันพิสูจน์ดูนะจ๊ะว่า ลักษณะ อ่าโชคที่ให้ไปมันจะจะได้ไหมนะคะ ลองซื้อติดติดไว้นะคะลองใช้เทคนิคที่ให้ไปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ตัดไพ่ก่อนนะคะ พร้อมแล้วก็มาเปิดไพ่ เทคนิคการเสี่ยงโชคของคนราศีสิงห์นะจ๊ะ โอ้ คนที่เดินทาง ทั้ง ไปจากเดินทางไกลอ่ะ จะให้โชคคุณนะคะ เพื่อนที่เดินทางมาไกลเนี่ยจะให้โชคคุณ แล้วก็ คนที่จะให้โชคคุณอีกคนนึงก็คือ คนผู้หญิงแก่แล้วก็คนที่เพิ่งอกหัก นี่นะคะเพิ่งอกหักมา อกหักจากคนรักจากสามีอะไรอย่างเงี้ยคนเนี้ยที่มาพึ่งพิงคุณหรือว่ามาขอคำแนะนำจากคุณเนี่ยเขาจะให้โชคให้ลาภคุณนะจ๊ะ คุณอย่าไปรังเกียจเขานะ โอ้ ส่วนอันนี้คือ เลขเสี่ยงโชคของคุณนะคะ สตรีผู้ล่วงลับเนี่ย สตรีคนนี้นะ อายุของเขา คุณเห็นลักษณะไหม อายุวันเดือนปีเกิดของเขาเนี่ย จะมาให้โชคกับคุณนะคะ คนนี้นะ เทคนิคการเสี่ยงโชคของคนราศีสิงห์ก็คือ สตรีผู้หญิงที่ล่วงลับไปจากทางน้ำเนี่ยอุบัติเหตุทางน้ำเนี่ย จะให้โชคคุณ แล้วก็คุณจะได้โชคได้ลาภก็คือคุณจะต้องพบกับคนที่เป็นผู้หญิงอกหักหรือผู้หญิงแก่แล้วก็มีข่าวดีจากทางไกลเพื่อนทางไกลจะนำโชคนำลาภมาให้คุณและเลขเสี่ยงโชคของคุณก็คืออายุหรือวันเดือนปีเกิดที่เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงคนนี้ที่จมน้ำ นะคะที่ดังๆก็ลองดู สำหรับเทคนิคการเสี่ยงโชค ของคนเกิด ราศีสิงห์ในช่วง กลางเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะไม่เสียหายค่ะก็ ถ้าได้ผลยังไงก็มาแจ้งผู้ทำนายด้วยนะคะ ต่อไปนะจ๊ะเป็นของราศีกันเทคนิคการเสี่ยงโชคของคนเกิดราศีกันนะจ๊ะ ไพ่ก็อยากออกจริงๆสับยังไม่ครบเลย ก็การเสี่ยงโชคของคนเกิดราศีกันนะคะ หรือว่าคุณจะได้โชคแบบไหนใครจะให้โชคคุณใครจะเป็นคนนำ ความโชคนำลาภมาให้คุณนะจ๊ะ จะเป็นคนในที่ทำงานเป็นคนที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้ บังคับบัญชาคุณนะคะ ทั้งเพศหญิงเพศชายแต่ส่วนมากจะเป็นเพศชายนะมันออกเป็นเพศชาย บางคนก็ คนราศีอื่นก็อาจจะโฉลกกับไอ้ที่มาให้เราเนี่ยเป็น อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แต่ว่าคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ที่สูงกว่าเราหรือว่ามีอายุวัยวุฒิ คนสูงวัยในที่ทำงานหรือใกล้ที่ทำงานแถวๆที่เราที่ทำงานเนี่ย จะนำโชคมาให้คุณนะจ๊ะ และใบต่อไปคุณมีสิทธิ์ โอ้ ก็พวกเนี่ย พวก ถ้าคุณเจอนะรถพยาบาลตามทางนะคุณเอาเอาเลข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 รถทะเบียนรถพยาบาลนะ ตามทางที่คุณเห็นตรงเห็นตรงไหนก็แล้วแต่นะคุณเอาเลขนั้นน่ะ มามามาซื้อนะคะมาเสี่ยงโชคดู นะคะมันจะทำให้คุณ มีโอกาสได้โชคได้ลาภมากนะคะ หนึ่งละคนที่จะให้โชคคุณคือ เป็นผู้ใหญ่วัยวุฒิสูงกว่าอำนาจหน้าที่สูงกว่าคุณแล้วก็มี ดวงจากการเสี่ยงโชคจาก เลขท้ายรถ ของ รถพยาบาลรถกู้ชีพอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอนะ คุณก็ตั้งจิตอธิษฐานแต่ละวันก็แล้วกันว่าคุณจะ ขอวันไหนอย่างนั้นนะแล้ววันไหนที่คุณเห็นคันแรกหรือว่าคันที่เท่าไหร่ของคุณคุณก็ว่าไปคุณก็เอานั้นน่ะ มาซื้ออ่ะแล้วใบที่สาม โอใบที่สามก็ยังเป็น พวก หมอพยาบาลบุคลากร ทางการแพทย์อันนี้เราดูเรื่องโชคลาภนะเราไม่ได้ดูเรื่องภาพรวมสุขภาพอะไรอย่างอื่นเราไม่เกี่ยวกันนะเราจะพูดแต่เรื่องเจาะโชคลาภว่าใครจะให้โชคลาภคุณ นี่คนอุปดวงอุปถัมภ์ของคุณก็คือพวกเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะ บุรุษพยาบาลหมอ ผู้ช่วยพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ย มีโอกาสให้โชคคุณสูงนะ ดวงคุณโฉลกกับคนที่เกี่ยวกับพวกช่วยชีวิตพวกพวกหมอพยาบาลเนี่ย เขาจะให้โชคคุณมีโอกาสจับโชคใส่มือคุณด้วยซ้ำไปนะสำหรับคนเกิดราศีกันเนี่ย ให้หาโชคกับคนสูงวัยนะ แล้วก็ใช้เลขจากท้ายรถ กู้ชีพรถพยาบาลรถหวอเป็นไปได้ก็ ให้คนที่ถืออ่า ลอตเตอรี่ให้คุณถ้ารู้จักนะแต่ถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเห็นพยาบงพยาบาลยืนซื้อหงซื้อหวยอยู่เนี่ยคุณก็รีบไปข้างๆเขาแล้วก็ชวนคุยเขาว่าพี่ชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขา หยิบให้คุณหรือว่าให้เขาชี้ก็ได้อะไรเงี้ยคุณก็เอาเลขนั้นนะจ๊ะ นี่คือเทคนิคการ ขอโชคลาภจากพระเสาร์ของคนเกิด ราศี กันนะจ๊ะ ก็ลองดูลองได้ไม่เสียหายนะคะใบสองใบติดติดไว้คุณอาจจะมีโชคใหญ่ มีโชคใหญ่ก็อย่าลืมผู้ทำนายนะจ๊ะ <laughs> ก็ขอบพระคุณจ้า